ข่าวด่วน การเคลื่อนไหวของเงินบาทในสัปดาห์นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ ธนาคารกรุงศรีอยุธยามองว่าเงินบาท จะเคลื่อนไหว ในเนื้อเวลา 32.20 ถึง 32.70 บาทต่อดอลลาร์ หลังจากในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการซื้อขายในแนวทางนี้และปิดที่ 32.35 บาทต่อดอลลาร์ แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ เฟดที่ลดดอกเบี้ยและประกาศยุตินโยบาย Quantitative Tightening ซึ่งส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าอย่างไรก็ตามประธานเฟดกล่าวว่า ยังไม่มีข้อสรุปเป็นที่สิ้นเชิงเกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปทำให้ตลาดมีการคาดการณ์แตกต่างกัน ในขณะเดียวกันธนาคารกลางญี่ปุ่น BOA ยังคงดอกเบี้ยที่ 0.50% และไม่มีการปรับเปลี่ยนทำให้เงินเยนสูญเสียค่าไปธนาคารกลางยุโรป ECB ก็ตรึงดอกเบี้ยที่ 2.00% ตามที่คาดไว้ สำหรับตลาดหุ้นไทยนักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทย มูลค่าสูงถึง 5,045 ล้านบาท แต่ซื้อพันธบัตรไทยมากถึง 34,885 ล้านบาท ในขณะที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น 0.11% ในเดือนตุลาคม ในสัปดาห์นี้ตลาดจะเน้นการติดตามข้อมูล ESM ภาคการผลิตและบริการรวมถึงการจ้างงานภาคเอกชนในสหรัฐ ซึ่งอาจมีผลต่อการซื้อขายดอลลาร์ และการปิดการทำงานของรัฐบาลสหรัฐ Government Shutdown ที่เข้าสู่เดือนที่ 2 ก็อาจส่งผลต่อความต้องการขายดอลลาร์ แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ที่ช่วยลดความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจโลกอาจสนับสนุนให้เงินหยวนและสกุลเงินในภูมิภาคแข็งค่า ซึ่งรวมไปถึงเงินบาท ด้วยนักลงทุน จึงควรติดตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนจีน สหรัฐลดภาษีศุลกากรต่อสินค้าจีนลงแต่จีนก็ชะลอการควบคุมการส่งออกแร่หายากขณะที่กระทรวงพาณิชย์รายงานว่ายอดส่งออกในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น 19.0% ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตสูงสุดใน 42 เดือน สำหรับเศรษฐกิจไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ระบุประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่การฟื้นตัวของภาคการผลิตผลกระทบจากมาตรการภาษีสหรัฐพัฒนาการภาคท่องเที่ยว และนโยบายกระตุ้นภาครัฐ พร้อมกับการฟื้นตัวของกำลังซื้อในประเทศ ติดตามข่าวสารตลาดทุนและมิติหุ้นได้ที่ เว็บ https://www.metihun.com/ Facebook https://www.facebook.com/metihun YouTube https://www.youtube.com/metihunofficial7770 TikTok www.tiktok.com/metihun